สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะสำหรับการ react คู่นี้นะจ๊ะซึ่งเป็นคู่ที่ตังเมไม่คิดว่าผลตอบรับจะดีขนาดนี้นะเพราะว่ามีคนที่จิ้นแล้วก็มีคนที่ชอบเหมือนตังเมเหมือนกันนั่นก็คือคู่เน็ตเจมนะจ๊ะเย่ คุณเน็ตเจมจากทางค่ายดูมันดีนะครับที่เรารู้สึกว่า เขาควรเป็นแฟนกันนะ วันนี้เราจะมาดูกันซิว่าคลิป Q&A Story with NetJames เนี่ยจะมีคำถามที่ฟินขนาดไหนและทำให้เรารู้สึกถึง chemical ของเขาทั้งคู่หรือไม่ถึงมันจะเป็น Conference หรือว่า Work from Home ก็เถอะแต่เราก็น่าจะเห็นอะไรที่มันฟินๆนะจ๊ะ โอเคครับผมเดี๋ยว ใครก่อนจะไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทำไมด้วยนะจ๊ะโอเคเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เจมส์จะมาทำ Q
N
ตรงนี้นะ
Q
A
N
กับพี่เน็ตผ่าน FaceTime นะครับทุกคน แต่หรือว่าเรียกอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ก็เดี๋ยวจะลอง
ผ้าม่านเวอร์มากเลยสีทอง
โทรหาพี่เน็ตก่อนละกัน
ฮะ
ผ้าม่านสีทองเวอร์มาก
นะครับ ก็ตอนนี้เจมส์กับพี่เน็ตได้
ม่านสีทองม่านยังไงให้ดูบ้านรวย
list ไว้แล้ว นะครับว่าเอาคำถามอะไรบ้าง เดี๋ยวลองดูว่าคำถามพี่เน็ตจะมีอะไรบ้าง และคำถามเจมส์จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอกด โทรไปหาพี่เน็ตก่อน แป๊บหนึ่ง
<laughs> ลายสุดฤทธิ์ ผ้าม่านสีทองเหมือนกันนี่คือจบ
ฮัลโหลเจมส์
เฮ้ย
โอ๊ย
ไม่เจมส์ ไหนวะ
ทำไร
ทำอะไรอ่ะ ก็ อ๋อ
<laughs> ทำไมเจมส์เขินแล้วฉันต้องเขินด้วยอ่ะเจมส์จ๋าเจมส์ไม่เขินดิอุ้ยอุตส่าห์ไม่เขินแล้วนะเนี่ย เขินเฉยเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
ปิดตาทำไม กล้องอยู่นี่เอาจออยู่นี่ปิดตาแต่ตามองข้างล่าง
ไม่ก็
ไม่เอาพี่เนทเจมจะทำ Q&A จะเจมจะอ่านจากจอเลยอะ
เอา นี่ไงรู้แล้วว่าอ่านอยู่นี่ไง
เราจะ Q&A สภาพนี้หรอพี่
ว้า
ไม่เอาไปอาบน้ำให้เสร็จก่อนไปอาบน้ำให้เสร็จก่อน
ย
ทำไม เขินเหรอฮะ
ไม่ได้เขินแต่ไปแต่งตัวก่อนไปแต่งตัวเสร็จ
สคริปต์ไหม สคริปต์ไหมทีมงานว่าสคริปต์ไหม
ไม่รู้อ่ะ
แต่มองว่าสคริปต์นะแต่ถ้ามันเป็นสคริปต์หรือไม่สคริปต์ยังไง เราก็เขินอยู่ดิ <laughs> คือปกติอะไรที่มันเป็นสคริปต์ตังเมจะไม่ค่อยอินเว้ยแต่ตังเมไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันสคริปต์หน่อยๆแต่ตังเมรู้สึกว่าความเจมอ่ะ ก็มีความแบบเฮ้ยรุกเบาๆแต่ความเน็ตก็มีความความเจมก็มีความแบบขี้อายเบาๆอย่างเงี้ยแต่ความเน็ตก็มีความรุกหนักอยู่พอสมควรอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ย
พอเยอะหน่อยว่ากันนะ
ฮะมีเหรอกล้ามอ่ะมีเหรอฮะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ยครับคุณสรพเขาตั้งใจจะแกล้งเจมส์เห็นปะทุกคนก็รู้ออกใช่ไหมคือรู้อยู่แล้วว่าโทรไปนี่แบบทำเป็นโชว์กงโชว์กล้าม งั้นเดี๋ยวเรารอคุณสรพหรือว่าคุณเน็ต
ทำไมเสียงต้อง drop ลงด้วยอะฮะ
เขาสักครู่นะครับ เดี๋ยวเจมส์ขอตัดไปตอน Q&A กันเลยแล้วกันนะครับ
Q&A Story with NetJames
เสร็จแล้วครับ
เฮ้ยมุมนี้เนี่ยที่ทัวร์บ้านอะมุมนี้
มาสักทีกว่าจะมา
ทำไมจะถามอะไร จะถามอะไรก็ถามอะไรครับน้องเจมส์หืม
โอเคครับ
ว้ายกูเขิน
ก็ มันไม่ใช่พี่คือเรามาถามกันทั้งคู่แหละว่า
คือเจมส์ก็มีความเขินแบบ
คือเจมส์รวบรวมคำถามจากใน Twitter ที่เจมส์ลงมาแล้ว
อืม
ก็แฮชแท็กเน็ตของเน็ต <laughs> ไม่จะบอกว่าเน็ตของเจมส์เน็ตเจมส์พร้อมยังพี่
ว้ายเนี่ยของเจมส์
เป็น
เฮ้ย ถ้าเขามีแฮชแท็กเน็ตเจมอ่ะเขาจะเห็นคลิปที่เรา react ป่ะทีมงานว่า
เออ เห็นมั้งหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้
อาจจะไม่เห็นก็ได้นะเขาอาจจะไม่สนใจเราหรอกแต่เราให้แฟนคลับเขาได้เห็นก็พอ
ตื่นเต้นมามามา
มาเดี๋ยวเราดูจริงจังละ
โอเค
อืม
มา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 
ทำไมมีคนไม่กล้ามองกล้องหนึ่งอัตรา
อะไรพี่เนท
โอเคโอเคไม่คือถ้าเจมส์พร้อมเนี่ยก็พร้อมมา แต่รู้เลือกคำถามมาเหรอ
ทำไมเจมต้องเขินอะ
ต่ออะไร
ตอนอะไรจะไม่ได้ตอนเลย
อะไรอะไรก็ต่อโอ้โห
<laughs> ทำหน้าอะไรอยู่เนี่ย ทำหน้าอะไรอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะคืออะไรอ่ะงงแล้วนะ
เออโอเคโอเคไม่ต่อก็ไม่ต่ออะโอเคไหม
อะไรวะไม่ก็ อ่ะโทรอ่ะมาเริ่มคำถามแรกเลย
คือเน็ตมันดูเป็นคนแบบมีเป็นโปรยเสน่ห์ตลอดเวลา
เจมส์ก่อนเราผัดกันถามไงโอเคป่ะพี่เจมส์ถามพี่ถาม
โอ้ยกี่นาทีเนี่ยทำไมกูเขินจังเลย
มาโอเคพี่เนทเลยเริ่มก่อน
ได้
ข้อแรก ถามพี่เน็ตว่าถ้าให้เลือก
ว่า โอ้ยขนจักรแลดีมากเลย
การ รับน้องในดูมันดิ
อ่ะ
ที่ผ่านมาของพี่ๆดูมันดิอยากโดนรับน้องแบบไหนเช่นลงบ่อออนเซ็น
เออก็ คือเอาตรงอยู่ดูมันดีก็คงคิดว่าเป็นออนเซ็นนั่นแหละ เพราะว่าไม่รู้นะก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้แล้วว่าคือทุกวันนี้ก็จริงว่าอ่ะก็ทุกวันนี้ก็แบบฟิตเนสด้วยฟิตเนสฟิตรอแบบรอลงอ่างเอ้ยไม่ใช่ดิ
ไอ้เราลงอ่ะ
ลงออนเซ็นลง <laughs> ลงออนเซ็นลงออนเซ็นใช่ ก็ลงกับพี่ๆแล้วก็น้องเจมส์นั่นแหละ
อุ้ยก็เขินเลยอ่ะ
ตั้งแต่ลงอ่างแล้วเมื่อกี้หลุดซีนมาแล้วเมื่อกี้
<laughs> ทะลึ่งอะไร มั่ว ไม่มันเป็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นไงเข้าใจปะก็คือแบบอยากไปอยากคือเอาตรงพี่ไม่เคยไปเหมือนกับเคยไปญี่ปุ่นแต่ไม่เคยลงออนเซ็นนะเพราะว่าเหมือนกับเราก็เป็นคนขี้อายไงแต่พอแบบเออกลับดูมันดีกับน้องเจมส์ก็ไม่อายหรอก
อ่า โอ๊ย โอ๊ยเขินเลยแค่คิดเขิน
ทำไม
เปล่าเปล่าเปล่าคิดลึกคิดลึกคิดลึก <laughs> โอเคพอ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 มา
อะไรเจมส์อ่ะ
เดี๋ยวพี่ถามเจมมากัน ก็
โอ๊ยยกขาขึ้นมาใช่ไหมดิ
ถ้าเจมเลือกมีพลังวิเศษได้ หนึ่งอย่างเจมจะเลือกอะไรครับ
เจมอยาก เลือก ย้อนเวลา
ทำไมย้อนเวลา
แบบว่า อยากจะแบบว่าอยากกลับไปแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาด
อ๋อ
จากณตอนนี้อะไรเงี้ยแบบ
อืม
คือรู้สึกแบบ หลายๆอย่างที่เวลาเจมทำอะไรผิดพลาดอะเจมจะชอบพูดว่าถ้ารู้อย่างนี้อะมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออถ้าย้อนเวลากลับไปได้ไปแก้ไขอะไรสักอย่างมันก็คงจะดีเนาะอะไรเงี้ย
ก็คืออย่างเช่นไม่อยากเจอพี่เนทอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เอ้ยถ้าอันนั้นก็คือเป็นการใช้พลังพิเศษที่เปลืองมาก
โอ้ย เกินไปไหม
เอ้ย ต้องกันเอง
แซวแซวแซว
ต้องกันเองจ้า
โอเคเดี๋ยวตาเจมละตอนที่เดี๋ยวอันนี้เป็นคำถามที่ดี
พออยู่กล้องละขาวนางน่ารักมากเลยนะ
ตอนที่เจอเจมส์ครั้งแรกอะ
เราไม่ได้บูลลี่นะ
ที่เคยบอกว่าเจมส์แบบ น่ารัก อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ถามไม่ได้คือ
<laughs> น่ารักยังไง
เดี๋ยว
อันนี้ไม่ได้ถามเองนะอันนี้คือแฟนคลับถาม
ไม่เราคืออ๋อก็ไม่เอาเดี๋ยวพี่ไปบอกพี่บอกตอนไหนว่าเจอเจมส์ครั้งแรกเจมส์น่ารัก
เอ้าพี่ไปพูดที่ไหนมาล่ะเห็นแฟนคลับเขามาถามเนี่ย
อ๋อ
คำถามนี้ list ขึ้นมากันเองแล้วเปล่า
ไม่ไม่ไม่คือไม่ได้ว่าอะไรก็คือน่ารักก็น่ารักแหละอืม ไม่คือไม่ใช่จะบอกไงดีอ่ะ ก็ น่ารักมันมีคำนิยาม ต้องแปลอีกหน่อยว่า อีกหน่อยอ๋อเขาเรียกว่าไงจะบอกไงดีอ่ะ
เอา
ก็
เอาเอา
น่ารักมันมีคำนิยาม
อ่า
เออ
มันยังต้องแปลอีกเหรอน้องเจมส์อืม งงปะ
ก็คือน่ารักมันมีความหมายของมันแล้วมันต้องแปลอะไรอีก
งง โอเค ได้ได้ก็ได้ก็ได้แหละ
อืมได้อยู่ปะเนี่ย
ได้
คือเนี้ย
ได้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 เลยแหละ
ผมทัดหูหนึ่ง ผมทัดหู นางชอบทำหน้าหล่อกับกล้องนะนางดูหน้าตัวเอง
เอ้ ย ของพี่เนทแล้วเนี่ย
ทำไมดูเหนื่อยใจนะ
เช็คเสน่ห์
ไม่ก็เขินอยู่
อ๋อ เขินอะไรครับแหมอย่างกับไม่ชิน
คำตอบมันดีเกินคาดไงคิดว่าแบบจะตอบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
โอเคโอเคโอเคอ่าแล้วตาพี่เนท
ครับ
ขอที่สุดของแต่ละคนในดูมันดิ
อืม
หล่อที่สุดน่ารักที่สุด
อ่า
เซ็กซี่ที่สุด กวนที่สุดและใจดีที่สุดของเจมส์
เน็ตเน็ตเน็ตแล้วก็เน็ตเน็ตเน็ตนี่
ถ้า อ่า <laughs> จะกดดันดิพี่ถ้าเผื่อหล่อที่สุดเหรอ ก็ต้องให้พี่ซีเออต้องให้พี่ซีเขา
อือฮึ
นางคาดหวังคำตอบ
เป็น ระดับท็อป
นางคาดหวังคำตอบ
อือฮึ
เฮ้ยแต่ก็หล่อใช่แต่ก็หล่อจริงแต่จริงๆดูมันดีอะหล่อทุกคนนะแต่แบบเขายังไงอะแต่ละคนจะมี
หล่อเลยนะ
character ที่ไม่เหมือนกันอะใช่ปะ
เดี๋ยวนะ
ส่วน
สัญญาณหายไปเนี่ย
น่ารัก ก็ ฮัลโหลพี่เนท ฮัลโหล
ฮัลโหลโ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 ล
ฮัลโหล
โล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  เจมส์โซ
ทุกคนครับเดี๋ยวเตรียมโทรหาพี่เนทเลย
เอา หายไปแล้วครับทุกคน
อ๋อไม่ได้เห็นซึ่งกันและกันเหรอ
สงสัยสายซ้อน
อ๋อน่าจะไม่เห็นหน้า เออต้องเห็นดี
เห็นหรือเปล่า
จัดการยังไงดีครับทุกคน
อาจจะกล้องเหรอแล้ว
ไม่โทรกลับด้วยนะ
รู้สึกแปลกๆแฮะ
ก็
เราก็จะไม่โทรกลับหาน้องเขานะครับ เฮ้ย ลายเด้งลายเด้งเฮ้ยมีคนโทรมาแน่แป๊บนึง เราจะรับน้องเขาดีไหม
อาจจะอัดตรงที่กล้องอยู่หรือเปล่าอาจจะอัด
รับก็ได้เดี๋ยวเขาร้องไห้
ฮัลโหล
ฮัลโหลทำไมสายซ้อนเหรอครับ
ไม่คุณอะสายรูป
อ๋อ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 คิดว่าสายซ้อนคิดว่าคุยหลายคน
เห็นปะเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมโอ้ยคุณ ทั้งใจผมอ่ะก็มีแค่
แค่
มีแค่ให้แฟนคลับ
ครับ
เล่นโอเคเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วนะ
ก็คือบอกว่าหล่อพี่ซีหล่อใช่ป่ะพี่พึกพี่พึกคุณพี่พึกหล่อ
ซิพรุก
ใช่ก็เจมบอกว่าแบบ คือจริงๆอ่ะในดูมันดิคือทุกคนอ่ะหล่อทุกคนแต่ว่าแบบเหมือน
อืม
character จะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ ส่วนน่ารักที่สุด ฮัลโหลพี่เนทได้ยินเจมปะ
ได้ยิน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 
อ่าส่วนน่ารักที่สุดก็ต้องให้ น้องนัท
นั่นไหนวะ
อืม
อ๋อน้อง
เพราะว่าน้องเขาแบบดูสวยมากโดยเฉพาะ
น้อง
<laughs>
ซีรีส์ตอน Y Destiny ก็คือตายเลยอ่ะจริงๆ
อืมน้องเหนือใช่ไหม
คนไหนวะ
ส่วนเซ็กซี่ที่สุด ก็ยังให้น้องนัท
นั่นไหนอ่ะ
เอ้ยแบตหมดปะเนี่ย
ก็ซื้อสิ
<laughs> ฮะดัดบทเหรอ
ไม่มันขึ้นว่าโลแต่ว่าได้อยู่อ่ะงั้นไงต่อนะ
อ๋อโอเค
นัดดูมันดิ
ส่วนเซ็กซี่ที่สุดก็ให้น้องนัท
นัดดูมันดิ
อืม
เออเพราะว่าเห็นน้องนัทใส่ชุดซีทูใน Y Destiny ก็เออเซ็กซี่ <laughs> ส่วน
เออเข้าใจ
ถ้ากวนที่สุดเหรอ กวนที่สุดน่าจะเป็นพี่ปาร์คปะเออเป็นพี่ปาร์คพี่ป๊อปปี้ปะ
พี่ปา อืม
ใช่เพราะว่าสองคือสองคนนี้คือแบบเขาจะแบบเป็นปรมาจารย์แบบมุกโบบะ
อ๋อนี่ไง ก็คือน้อง น้องนัด
แล้วเขาก็แบบ
<laughs>
อ๋อ
เออกวนเก่งมากส่วนใจดีที่สุดถ้าใจดีที่สุดก็ต้องเป็น พี่เน็ต
หืมตอบผิดปะเนี่ย
ก็คือพี่เนทใช่
ใช่เหรอโหพี่ใจดีเหรอ
ใช่พี่อาจจะใจร้ายกับทุกคนแต่พี่ใจดีสำหรับเจมส์นะ
เอา
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เชื่อได้ดีเอากูพูดจริงๆพูดจากใจเลยเนี่ย
อืม
พี่ใจดีที่สุดแล้วจริง
โอเคโอเคโอเค
ไปคอกันสองคนไป
โห เกือบเมื่อกี้เกือบแล้วเกือบว่าเอ้ยจะมีชื่อเราในที่สุดของน้องเขาหรือเปล่านะ
จีบกันจะ โอ้คาดหวังคุณเนี่ย
ๆเอ้ยมีอยู่แล้วไม่ต้องน้อยใจนะเออเดี๋ยว
เออ
โอเคโอเค
อ่ะเดี๋ยวเจมบ้าง
เขินตลอดเลย
เจมถามต่อ ถ้าไม่ได้ทำงานในวงการอยากทำอะไรครับ
ถ้าไม่ทำวงการอยากทำอะไรครับ โห คือจริงๆเนี่ยมีหลายความฝันมาก เอาอันหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบไม่เกี่ยวกับ รายได้นะคือได้อยากเป็นนักบินเคยอยากเป็นนักบินนะ
อืม
ใช่
อ่า
ใช่เพราะว่าเหมือนกับแบบว่า คือหนึ่งมันเป็นการท่องเที่ยวใช่ป่ะแล้วแบบเป็นคือเป็นอาชีพที่แบบเอ้ยดูเท่ดูแบบ ไม่รู้อ่ะคือ
ก็ได้อยู่นะเนาะทรงนักบินก็ได้
แบบเป็นอาชีพในฝันที่อยากทำต่อหลังจากจบปตรีด้วยนะเพราะเหมือนกับแบบเคยวางแผนไว้แล้วว่าอ่ะสมมติถ้าเรียนตรีเสร็จอ่ะ มันเราก็จะไปสมัครแบบ student pilot ของการเป็นนักบินไง
อ่า
เพราะว่า คือพี่อะศึกษามาก่อนแล้วว่าแบบการที่จะเป็นนักบินอะไปทางไหนถึงจะดี เพราะเหมือนกับสมมติอ่ะบางคนก็จะเลือกปอตรี
อ่า
การบินเลยใช่ป่ะแต่พี่รู้สึกว่าแบบอ่ะสมมติถ้าเราเรียนไปแล้วเราไม่ชอบหรือแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าแบบ เออมันกลัวกลัวกลัวตัวเองจะเสียเวลาใน4 ปีที่เราเรียนไปไงแต่ก็เลยเลือกที่จะแบบเรียน business แล้วก็พอจบปตรีเราก็เอาวุฒิเนี้ยไปยื่นของ ทุนสายการบิน เพราะมันจะหนึ่งมันจะรองรับว่าแบบสมมติถ้าเราเข้าของการบินไทยหรือนกแอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยได้เรามันก็จะเหมือนกับการันตีว่าเออเนี่ยเราได้เป็นนักบินของเขาแล้วแต่เหมือนกับก็ต้องแบบไป train อีก3-4 ปีอย่างเงี้ย
ทำไมไม่เป็นนักบินเลยอ่ะจะได้แบบ
อืม
นั่งฟรีเวลาไปเที่ยว
ก็นี่ไงอยากเป็นนักบินไงแต่พอแบบโควิดมาด้วยแล้วแบบเหมือนกับแบบ
ใช่ใช่กระทบเยอะ
ได้มีโอกาสได้กลับมาแสดงหนังอีกครั้งหนึ่งก็แบบเออก็ต้องพับโปรเจกต์นั้นเพราะสุดท้ายแล้วมันต้องเลือกไง
หนังเรื่องอะไรครับ
เพราะใครคองครับช่วงนี้
<laughs> tie-in บ้า
อะไรเอ็นอ๋อก็ไม่อยากทายหรอกนะครับแต่ก็บอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงนะครับเข้าใจไหมครับ
พี่เจตคนกลางเหรอ
อ่าอันนี้คือบอกกับแฟนคลับเหรอครับ
บอกทุกคนแหละครับว่าแบบเอออย่าลืมนะเพราะเรื่องหนังว่าบอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงไง
บอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึงไงนะไงนะ
อ่ะ
อ่ะ
บอกให้โลกรู้ว่ากูรักมึง
แล้วยังไงต่อ ก็ตาพี่ถูกไหม
อันไหนวะ
ใช่
ก็ เลือกหนึ่งเพลง ให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วเพราะอะไรถึงเลือกเพลงนี้ก็คือเจมส์เลือกเพลงให้พี่ ว่าแบบเออทำไมถึงเจมส์อยากให้เพลงนี้กับพี่
อืม
อืม
หนอพจน์อานนท์
โอ้โหไม่ได้คิดเลยอ่ะเออนะ
อืม
มีอยู่ มีอยู่สองเพลงที่อยากจะให้
ไม่ไม่ขอเพลงนี้เพลงนี้แน่นอนเพลงอะไรนะเดี๋ยวขอ
เออ เพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไรนะขอเปิดก่อน
นี่คือเปิดอยู่เหรอ
ใช่นี่คือเปิดอยู่ว่าแบบ อ๋อเพลงโคตรพิเศษหรือเปล่า
อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร
อืม ไปฟังหรือยังอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้นี่กำลังร้องไห้อยู่เนี่ย
เอานี่
มาพูดขัดเนี่ยก็ร้องไห้ไม่ได้ดิพี่
ไม่ตกลงเลือกเพลงนี้ให้เหรอ
ใช่
อ่ะ จริงปะเนี่ยขายขำปะเนี่ย
เพลงของคนพิเศษก็ต้องให้เพลงโคตรพิเศษไปดีครับ
นะครับคือพี่คือพิเศษเหรออ่ะ
พี่คือธรรมดาแต่ใส่ไข่ประมาณ 2-3 ฟองอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นพิเศษขึ้นมานิดนึง
เคยประมาณสองอ้าว
โรตีเหรอ
เขาโต้กันอีกแล้วว่ะทุกคนโต้กันอีกแล้วอ่ะ
โรตีอะไรเนี่ย โอเคนะ นั่นแหละก็เพลงโคตรพิเศษอะที่อยากให้พี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช่ดิไม่ได้พิเศษนี่โหไม่ใช่คนพิเศษอะไร
ผมตั้งใจร้องให้เลยเมื่อกี้คุณไม่ฟังผมทุกคนเป็นพยานทุกคนเป็นพยานทุกคนแคปมาเลยนะครับท่อนไหนที่พี่เน็ตขัดเจมส์นะครับผมไม่ต้องเลยมาเป็นคำตอบไม่เป็นคำถามเจมส์ละมาพี่เน็ตมีแผนที่จะให้ต่างหูใหม่กับเจมส์ไหมครับแต่เดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่จะว่าไปคือแบบเจมส์เจาะหูได้ประมาณเกือบเดือนกว่าๆแล้วหูยังแบบ ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เลย
นี่คือเจมไปเจาะที่ไหนเนี่ยทำไมมันยังหายไม่ดีอยู่ปกติเขาหายแล้วนะ
ไม่ไม่ ไม่คือเจมอะคือเจมน่าจะเป็นเพราะว่าเจมไปนอนทับมันด้วยแหละแล้วก็บวกกับดูแลรักษาไม่ค่อยดีแต่ถามว่า
ต้องใส่ก้านพลาสติก
มันดีขึ้นไหมมันก็ดีอ่ะพี่เนทตอบ
เอาใหม่นิดเจมถามอะไรนะ
มีแฟนจะซื้อตัง
เจมถามว่ามีแผนพี่เนทมีแผนที่จะให้ต่างหูใหม่กับเจมหรือเปล่าครับ
หืม นี่คำถามเหมือนเป็นคำสั่งเลยนะครับเนี่ยอยากได้ก็อยากได้ก็แค่บอก
อ๋อ โอ้
ไม่คือ ต่างหูอะไรไม่เคยคิดเลยนะว่าเจมส์จะแบบเหมือนกับจะมีคนถามเรื่องต่างหูไง
เอา โอเคก็อยากได้ต่างหูไง
อ๋อได้สิขออย่างอื่นก็ให้นะครับ
วาย
ขอที่ดินหนึ่งไร่ได้ปะ
<laughs> บอกแล้วต้องทำยังไงก่อนล่ะครับ หืม
อยากทุบกำแพง
อ๋อ ถามต่อได้ไม่แกล้งละ ก็ ฝึกงานเป็นยังไงบ้างครับเหนื่อยไหม อันนี้คือถามจริงๆนะ
อืมก็สนุกนะครับพี่แต่แบบ ต้องขอบคุณกับพี่อิชิตันมากๆที่ให้เจมส์
ฝึกงานชิชิตัน
ฝึกงานนะครับขอบคุณพี่ออฟด้วยที่ฝากเข้าให้พี่อิชิตันนะดีใจมากอันนี้
ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณแทนน้องเจมส์ด้วยนะครับผม
<laughs> คือแบบจริงๆมันเป็นการเปิดโลกให้เจมส์มากๆอ่ะคือ
อืม
คือแบบว่าแล้วอีกอย่างก็คือพี่ๆอิชิตันคือเขาแบบ
น่ารักวะ
เขาทำงานกันเหมือนเป็นพี่น้องอ่ะจริงๆคือเจมส์สงสัยอะไรเขาตอบหมดเลยเขาแบบให้ความรู้ที่แบบเจมส์ไม่ได้เรียนด้วยอ่ะ
อืมอืม อืม get
ซึ่งขอบคุณมากๆเลยนะครับรักอิชิตันครับรักมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> ฝาก ฝากเนื้อฝากตัวเราด้วยนะครับเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวให้พี่เน็ต ไปเยี่ยมเยียนนะครับ
ให้มีเน็ตเลย
จริงปะเนี่ยอยากไปอ่ะอยากไปเยี่ยมเยียน นี่คือแบบอยากเห็นเจมส์ลงไออิชิตันอันใหม่อ่ะที่มันเป็นแบบเออแบบอยากลองชิมอยู่เหมือนกันในเซเว่นมีขายป่ะเจมส์
กินแลบใช่ไหม ใช่กินแลบต้องไปลองนะครับอันนี้บอกเลยว่าน่าจะโดนใจเลยล่ะ
กินแบบนี้มันเป็นรสชาติยังไงอะเจมส์
กินแลบนี้จะเป็นแบบจะเป็นน้ำแบบว่าเป็นคล้ายๆกับน้ำส้มเป็นน้ำส้มคือเป็นน้ำสมุนไพรเป็นน้ำสมุนไพรใช่มีคาโมไมล์แต่ทุกคนอยากรู้ว่ารสชาติกับกลิ่นเป็นยังไงต้องไปลองนะครับผมตอนนี้
เอาช่วยนอนหลับ
ครับผม
มีจำหน่ายที่เซเว่นทุกสาขาแล้ว
อ่ะไปลองก็ได้เนาะพรุ่งนี้จัดไป1
ได้เลยครับอยากไปลองจังเลยครับ
อยากไปลองอิชิตันใช่ไหมครับ
กินแลบ
ใช่สิครับ ทำไมอยากให้ลองอย่างอื่นเหรอครับ
Oh my god
เฮ้ย
เราเล่นเราเล่น แซวเล่น อ่ะแล้วคือฝึกงานก็คือเหนื่อยไหมอ่ะแบบ
ไม่รู้คาดหวังเนาะ กับคำตอบ
เหนื่อยปะ
ไม่เหนื่อย
แล้วเจมส์พักกี่นาทีกี่ชั่วโมงอ่ะเผื่อแบบ
ประมาณ1 ชั่วโมงประมาณ1ชั่วโมง
อ๋อเผื่อแวะไปหาจริงๆนะเนี่ยคือแบบ มันก็คือตรงที่เราไปเจอผู้ใหญ่
เจอผู้ใหญ่ด้วย
ที่ชิตันปะ
เอ้ยแต่เอาจริงๆก็จริงๆจะเอามาส่งทำไมมันก็มีร้านข้าวแบบก็ไม่ไกลมากนะจริงๆนะ
ไม่ก็เดี๋ยวไปกินด้วยไงไปกินเป็นเพื่อนได้ไหมอะ
ไม่หรอกพี่มันลำบากอ่ะถามต่อถามต่ออยากเห็นดูมันดิทำรายการเรียลิตี้แบบบ้าน AF 24 ชั่วโมงได้ไหมอันนี้ฝากถึงพี่ออฟ
ฉันยังไม่ได้ไป follow เขาเลยเนี่ย IG อ่ะ
หืมอะไรนะ
<laughs> แบบเรียลิตี้แบบ24 ชั่วโมงอ่ะอันนี้เขาฝากถึงพี่ออฟครับพี่เน็ต
อือหือคือ เอาตรงๆป่ะคือแบบอยากมากคือเนทอะเอาตรงนะเนทอะชอบ AF ใช่ป่ะเขาหมายถึงแบบยีแบบเออคล้ายๆ AF อะคือเนทเป็นตอนเด็กเนทชอบ AF มากพี่ชอบ AF มากแล้วแบบคือแบบพอแบบมีคนมาพูดอย่างเงี้ยเหมือนกับอยากให้ดูมันดิทำเกี่ยวกับ24ชั่วโมงแบบเป็นบ้านเอ้ยคือเอาตรงแบบมันน่าสนใจมากอะคือแบบเนทอยากทำจริงๆแบบโหถ้าพี่ออฟ ให้โอกาสตรงนั้นกับ
จะรู้สึกไม่ private เลยเปล่าวะ
เด็กเด็กเด็กพี่ๆทุกคนดูมันดิ13คนหรือแบบอาจจะไม่ครบหรือ แต่คือแบบถ้าเป็นไม่ได้อยากให้ครบเนาะมันจะสนุกมากเลยเนาะเจมส์เนาะว่าแบบ
แค่8 ชั่วโมงกำลังพอดีหรือเปล่า
ใช่ครับพี่ออฟพี่ออฟได้ยินไหมครับ
พี่ออฟครับพี่ออฟต้องได้ยินนะครับพี่ออฟ
นี่ นี่
พี่ออฟเนี่ย
นี่
ต้องจัดแล้ว
นี่พี่เนทรู้ไหมว่าเจมส์ได้ยินข่าวหรือว่าพี่ออฟเคยอยู่บ้าน AF ด้วยนะจริง
ไม่น่าใช่เจมส์แกล้งพี่ออฟแล้วแต่พี่ออฟร้องเพลงเพราะแหละพี่ออฟร้องเพลงเพราะร้องเพลง
เออใช่พี่ดอกเออพี่ออฟร้องเพลงเพราะเออโอเคข้ามไปโอเคพี่เนทต่อครับ
ไม่ข้ามพี่ออฟจริงๆ24ชั่วโมงอยาก <laughs> อยากอยู่กับพวกพี่ๆทุกคนเลยครับ
แค่อยู่กันสองคนแหละ
เออ ร้องไห้นะเหงาบ้างอ่ะดูสิ อืมอืมอืมโอเคโอเคตามใครต่อเนี่ย ตาม
ตามพี่เนทต่อ
โอเคใส่มีคนมาถามนะครับผมถามคำถามต่อไปก็คือตอนที่รู้ว่าทั้งคู่จะได้เล่นซีรีส์ด้วยกันรู้สึกยังไงบ้าง คือเอาตรงก็ คือเนทอะเป็นเด็กใหม่ของดูมันดิด้วยแล้วก็น้องเจมเป็นเด็กใหม่ของดูมันดิใช่ไหมคือเนทก็ดีใจนะจริงๆแล้วแบบ จริงๆต่อให้ไม่มีซีรีส์ด้วยกันนะก็คิดว่าแบบการทำคอนเทนต์ของดูมันดิก็สนุกนะคือแบบ คือเน็ตแบบคือเน็ตเป็นคนเหงาขี้เบื่อเอาตรงก็ <laughs> อยากทำอะไรสนุกสนุกกับพี่ๆดูมันดิอยู่แล้วกับหรือกับน้องๆไปเรื่อยๆพอรู้ว่าจะได้เล่นซีรีส์ก็ดีใจนะครับเหมือนกับได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วเจมส์รู้สึกยังไง
คือเจมก็ดีใจนะคือแบบ คือเจมอะคือความฝันของเจมอะเจมอยากจะเล่นซีรีส์บทบาทที่แบบมันท้าทายตัวเองด้วยอะไรเงี้ย
อยากดูพี่เจตคนกลางแล้วว่าเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
ใช่แต่ ก็ ยังไงก็ อยากฝากทุกคนด้วยนะครับอยากให้ทุกคนให้กำลังใจพวกเรามากๆเลยนะครับคือเจมก็ ถือว่าเป็นเรื่องแรกในชีวิตเจมเลยกับซีรีส์วายแล้วก็เป็นเรื่องที่ดุเดือดมากขนาดนี้
ไอ้ณดลนั่นหรือเปล่า
จะพยายามอย่างมากเลยครับที่จะให้ซีรีส์นี้ออกมาดีนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้เจมกับพี่เน็ตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อันนี้เป็นคำถามสุดท้ายจากฝั่งเจม
จะจบแล้วเหรอ
อืม
ทำไมก็ถ้าเผื่อใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับแล้วก็
ครับผม
ฝากติดตามพวกเราดูมันดิเจมแล้วก็พี่เน็ตด้วยนะครับเร็วๆนี้จะมีซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลาง
ติดตามตลอดครับผม เย้พี่เจตคนกลาง
แล้วก็ผมรับบทเป็นเอื้อนะครับส่วนพี่เน็ตก็รับบทเป็นพี่คิง
คิง
ใช่ครับผม
แต่ไม่แน่อาจจะมีอย่าเล่นกับอนนท์ใช่ปะที่เป็นภาคต่อของเจตคนกลาง
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
อ๋อใช่แล้วครับ
เป็นซีรีส์ใช่ครับเป็นซีรีส์แยกของพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ
เรารอดูเรารอดู
ใช่แล้วครับก็ ฝากด้วยนะครับผมติดตามเขาเรียกว่าไงอะคอนเทนต์ของพวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยก็
เรา
ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผมเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวเนต้องไปเปิดร้านอังโลนะครับ
อยากไปกิน
ได้เลยเดี๋ยวไว้พี่พาไปกินแล้วก็เดี๋ยวพาพี่ๆดูมาดิไปกินด้วยทุกคนเลยก็เดี๋ยวไว้เจอกันก็ว่างเมื่อไหร่ก็บอกพี่ละกันถ้ากล้าไปกินข้าวข้างนอกก็ แต่ช่วงนี้ก็ take care ตัวเองด้วยละกันนะโควิด ทุกคนด้วยนะครับผม take care ด้วยนะครับ
เดี๋ยว feel แฟน
พี่ก็
แต่
แหละ
เหมือนกันพี่ไปร้านก็ใส่แมส
feel แฟนแหละ
ได้เลยครับ
ใส่แมสล้างมืออย่าถอดมาตรงจมูกนะขอละเดี๋ยว
โอเคครับรับทราบครับผม
ดีมากครับโอเค
ได้ฝันดีครับผม
เดี๋ยวถ้าเจมนอนแล้วเดี๋ยวเจมจะบอก
ได้เลยไลน์มา
โอ้
โอเคครับโอเคครับทุกคน
ย
วันนี้เจมกับพี่เน็ตขอลาไปก่อนนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมย้ำรอบสองอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจมกับพี่เน็ตทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็
เขาหลุดจริงหรือสคริปต์อะกูอยากรู้จังเลย
ใช่ครับผม
อย่าลืม กดติดตามช่องทางใน IG ของพวกเจมได้นะครับอันนี้เป็น IG เจมครับ
อันนี้ IG Net ครับ
ส่วนอันนี้เป็น IG ของพี่เน็ตครับโอเคครับผมก็วันนี้เราสองคนขอลาไปก่อน
เขาหลุดจริงหรือว่าเขาตกใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
บ๊ายบาย ปิดกล้องแป๊บเอามือปิดพี่เน็ตเอามือปิดกล้องพร้อม
จบยัง
โอเคได้
กันนะ 3 2 1
อ๋อจบแล้วอ่ะ อุ้ยมีที่เขาไลฟ์ด้วยกันด้วยเหรอ ก็นะใครที่ดูแล้วอยากให้เรามาทำคอนเทนต์เน็ตเจมอีกก็คือบอกเลยก็คือพร้อมเสมอนะจ๊ะ Oh my god รู้สึกร่างกายสูบฉีดอ่ะทุกคนรู้สึกร่างกายสูบฉีดใช่ไหมน้องก็บอกว่าร่างกายสูบฉีดสูบฉีดมากเลยอย่างเงี้ยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบ เรารู้สึกว่าฟีแฟนไม่มี reaction ของเราคือแนะนำด้วยอ่ะในหน้าคลิปอ่ะโอ้เนี่ยดูสิทุกคนดูเนี่ยมีแนะนำด้วยนี่อันนี้ นะจ๊ะก็ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ฝากไปดูคลิปแกล้งเดทด้วยละกันนะจ๊ะ ณเดชน์นั่นแหละนั่นแหละ เฮ้ยพูดไม่ถูกเลยว่ะเรารู้สึกแบบว่าแบบ มันน่ารักมากๆมัน real มันเหมือน feel แฟนเรารู้สึกว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่เราอยาก เห็นการทำงานของเขาเราอยากเห็นเบื้องหลังของเขาเราอยากเห็นชีวิตของเขาเราอยากรู้จักเขามากขึ้นนะจ๊ะก็หวังว่าแฟนคลับของเน็ตเจมทุกๆคนนะครับผมก็จะรับต้องเมย์เป็นอีกหนึ่ง คน fanboy นะครับผมเข้าไปในด้อมด้วยนะจ้ายังไงก็ฝาก อัปเดตให้ตังเมย์ด้วยนะครับผมมีคลิปมีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยนะจ๊ะ โอเคสุดท้ายนี้ก็อยากบอกว่าฟินมากนะจ๊ะคลิปนี้ก็ขอบคุณทางดูมันดีที่ทำให้เราได้ดูนะครับผมก็สุดท้ายนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ตังเมย์ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์นะจ๊ะจะได้ไม่ ตกหล่นไปนะจ๊ะว่าตังเมย์ขาดอะไรบ้างโอเคครับผมสุดท้ายนี้ตังเมย์ก็ต้องขอตัวลาไปกันแล้วบ๊ายบายเน็ตเจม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 